สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับรายการเปิดเสื้อนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวปรับก่อนโอเคครับผมวันนี้นะผมมีเสื้อประมาณสามตัวนะครับผมอ่ะมันจะมีสองตัวอยู่ในถุงนึงนี่แหละนะครับผมไม่ทายนะว่าตัวไหน ตัวไหนถุงนึงนะครับผมมันจะมีอันนี้นะครับ ก็นี่ อู้อันนี้แหละถุงนึง ครับอันนี้ อันนี้สองตัวนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่แผ่นกระดาษมาให้นะครับผมอันนี้เขาใส่แผ่นกระดาษมา โอเคมันเลยแบบใหญ่ๆนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมเรามา ในวันนี้ผมจะเปิดตัวตัวหนึ่งก่อนนะน่าจะเป็นสเปอร์นะครับผม มา อี พี หน้าเราค่อยดูนะครับผม อี พี เท่าไหร่ปุ๊ สิบมั้ง อี พี หน้า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี เก้านะครับผมมา มาเปิดกันดีกว่าครับผมอย่างใหญ่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่ใช่ว่ะมันเป็นแบบ ผมนึกว่าเป็นกระดาษมาให้นะเออเป็นลังกระดาษ ใส่ลังกระดาษมาทำไมวะ เขากลัวเสื้อขยับอะไรอย่างเงี้ยแบบ น่าใช่ครับผม นี่ครับผมเป็นป้ายห้อยเลยนะ โอ้ย อย่างดีครับผม ใส่ลังกระดาษให้ทั้งสองอัน เกียร์น่าจะแบบว่าอันนี้นะครับรอบคอบ ถุงยังใหญ่นะผม โอ้จ้า ถ้าผมเป็นคนส่งอะผมคิดว่าส่งสั่งสั่งเหี้ยอะไรมาเนี่ยทำไมมันใหญ่จังวะ ตัวนี้ครับผมเป็นสเปอร์นะครับเกรดไหนวะ จำไม่ได้แล้วว่าเกรดไหนเกรด Player หรือเปล่า ไม่ Player ก็ สาม เอ นะครับผมตัวนี้ มามาแกะกัน แต่ถุงยังใหญ่อะถุง ถุงแม่งมีตาไนกี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นแหละ โอ้โหแล้วแพ็คมาอย่างดีนะผม ผมเห็นเขาขายถูกดีนะ นี่ผม ป้ายห้อย นะครับตัวนี้เกรด ผมก็ไม่มั่นใจว่าไม่เกรดไหนนะผม ลืมถามเข้ามานะครับ อันนี้ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ถ้าเป็นแบบของแท้จะมีแบบราคงราคาบอกนะ Nike นี่ Made in Thailand โอเคแล้วก็ตรงนี้มันมีแบบเป็นได้หนึ่งจุดนะข้างล่างเก็บงานไม่ดี นะผมแต่ผมรู้จักหน้าภาพแล้วน่าจะเป็น Player ป่ะเพราะตัวนี้มันเป็นแบบตายางนะผมมันไม่ได้เป็นเย็บนะ น่าเป็นเกรด Player นะครับตัวนี้สวยงามนะผมดู ดูครับผมสีสันเย็ดแค่อย่างสวย ครับเป็นเกรด Player อย่างดีนะผม แล้วก็ตรงนี้เหมือนมี ได้นิดหนึ่งนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปเล็มออกก็ได้นะผมไม่ยาก นี่ตรงนี้ก็มีนะผมมันเก็บงานไม่ค่อยสวยนะครับ ตรงนี้เราค่อยตัดออกครับ นี่ก็เป็น แบบนี้เลยนะ นี่ ไง แล้วก็มีอะไรวะเนี่ยสองอะไรของคุณครับเนี่ย โอเคครับผมสวยงามนะตัวนี้ ไม่ต้องไปหาเรียกธงเรียกแท็กนะมันไม่มีแล้วนะถ้าเกิดแบบนี้นะโอเคผมเราไปดู อี พี ต่อไปนะผม อี พี สิบนะมั้งนะครับผม อี พี น่าเป็น อี พี เก้านะว่าจะเป็นเสื้ออะไรนะผมไปติดตามตอนต่อไปนะ